รู้เรื่องอื่นได้ง่ายขึ้นนะ เจ้าลูกหมากเนี่ยเวลาที่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยลูกหมากเนี่ยมันอิสระมัน360องศานะฮะ ขณะที่ล้อเนี่ย นะในล้อเนี่ยมันเกิดล้อนี้กระแทกเนี่ยนะสมมติล้อเท่าๆกันกระแทกปึ้ง ฮะทีแรกเท่ากันกระแทกปึ้งฮะ ตรงเนี้ยลูกหมากก็จะทำงาน นะลูกหมากทำงานเวลาที่ลูกหมากทำงานมันเป็นเรื่องของแรงมันไม่มีใครเอาชนะแรงได้นะครับผมบอกได้เลยว่าไม่มีใครสามารถเอาชนะแรงได้ไม่มีใครสามารถเอาชนะธรรมชาติได้นะครับแต่เราต้องเรียนรู้ธรรมชาติใช่ไหมเพราะเครื่องบินที่เขาบินขึ้นไปได้เนี่ย มันไม่ได้หมายถึงเขาเอาชนะแรงธรรมชาติแต่เขาเรียนรู้แรงธรรมชาติแรงลมเนี่ยว่าจะทำยังไงให้เครื่องบินลอยขึ้นเขาจะต้องทำปีกให้ความเขาเรียกว่าลมที่อยู่เหนือปีกเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว นะฮะพอลมเหนือปีกเคลื่อนที่ด้วยความเร็วนะครับมันจะทำให้อากาศด้านบนเบาอากาศด้านล่างเนี่ยเคลื่อนที่ช้ามีมวลมากมันก็จะดันเครื่องบินเนี่ยให้ขึ้นลอยขึ้นไปสู่อากาศ นะครับเป็นเรื่องเดียวกับรถนะครับจริงๆผมจะพูดเรื่องแต่ผมก็เรื่องเครื่องบินมันลอยขึ้นไปเนี่ยมันเลยทำให้คนอาจจะเข้าใจเรื่องของรถเนี่ยได้ง่ายขึ้นผมก็เลยคุยเรื่องเครื่องบินเพราะว่าเรื่องเครื่องบินมันทำให้ผมเข้าใจเรื่องรถนะขณะที่เครื่องบินเนี่ยมัน landing นะตอนแรกมัน take off ขึ้นไปใช่ไหมเขาจะต้องปรับปีกนะถ้าเราสังเกตเราขึ้นเครื่องบินเราสังเกตเขาจะต้องทำให้แรงลมด้านบนเนี่ยของลมเนี่ยมันผ่านปีกเร็วที่สุดทำให้เกิดเบาแล้วใช้น้ำ